อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าคลิปนี้นี่ สิมาไอ้ตอบคำถามพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้อง <coughs> อืม กะ คลิปก็ลงให้เบิ่งเรื่อยๆ <laughs> ก็ถามเข้ามาเรื่อยๆนะเนาะอืม ก็เลยคลิปนี้ก็เลยสิมาตอบคำถามพี่น้อง ก็คือเพิ่นถามเข้ามาบอกว่าไอ้ พี่เพิ่นว่าไอ้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรับรวงนี่เราควรจะใส่ไอ้ มาตรฐานเนี่ยกี่กิโลกรัมต่อไร่ดีเพิ่นว่ามันถึงสิเหมาะสมเพิ่นว่า เออ ก็ไอ้คลิปไอ้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยว่าใส่กี่กิโลกรัมต่อไร่นี่ก็ผมก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้องอืมก็เคยลงคลิปไปแล้วแล้วก็แนวทาง แนวทางการใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าวนี่ไอ้ ว่าเราควรจะใส่กี่กิโลดีใส่สูตรไหนใส่อะไรไงดีนี่ผมก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะไอ้สำหรับไอ้คนใหม่ๆเพิ่นก็ก็บ่ได้เบิ่งคลิปผมทุกคลิปมาเนาะ ก็จำเป็นต้องเลย ต้องเลยต้องก็เลยไอ้ต้องไอ้มาตอบคำถามแล้วก็ลงคลิปตอบไปอีก <coughs> อืมว่ามันมันสมควร สิใส่จักกิโลต่อไร่ ก็อันดับแรกนะพี่น้อง การใส่ปุ๋ยข้าวนี่ มันบ่มีข้อจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่มีข้อจำกัดว่าเราควรจะใส่ไอ้กี่กิโลกรัมต่อไร่ดี อืม วิชาการมันบอกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่ความเป็นจริงแล้วนะพี่น้อง เราอาจจะใส่น้อยกว่านั้นหรืออาจจะใส่มากกว่านั้นก็ได้พี่น้อง อืม แต่สำคัญที่สุดพี่น้องการใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ยต้องดูที่ต้นข้าวของเราเป็นหลักพี่น้องอืมพยายามเบิ่งต้นข้าวของเราเป็นหลัก แล้วก็ดูสภาพดินนา ของเราน่ะมันเป็นสภาพแบบไหนดินเหนียวดินทรายแม่นบ่ ถ้าดินทรายก็ใส่ไอ้ไอ้ โพแทสเซียมเยอะสักหน่อยนึงแม่นบ่แต่ถ้าดินเหนียวก็ลดโพแทสเซียมลงหน่อย เออก็เบิ่งถ้าข้าวเขียว ถ้าข้าวเขียวมากก็ลดยูเรียหน่อยเออแต่ถ้าข้าวเขียวน้อย ก็เพิ่มยูเรียหน่อยเออแม่นบ่ แต่ส่วนไอ้ตัวกลางตัวกลางก็ช่วงนี้ก็ช่วงนี้เป็นช่วงรับรวงก็ ตัวกลางฟอสฟอรัสก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เออเราก็ใส่น้อยกว่าเพื่อนหน่อย เออแมนบอแต่ถ้าจะให้ล็อกสเปคว่า เฮ้ยใส่ปุ๋ยรับรวงต้องใส่เท่านี้เท่านี้นะ ไม่งั้นถ้าใส่น้อยหรือว่าใส่มากกว่านี้นี่มันจะมีผลเสีย ถ้าถ้าจะให้ผมไปพูดเดี๋ยวนั้นมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าดินนาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน อืม แม่นบอ อย่างสมมติว่าผมให้ใส่สูตรนี้สูตรนี้อ้าว นาผมมันใช้ได้อะแล้วไปใส่กับนาคนอื่นมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ผิดไปอีกแม่นบอเพราะฉะนั้นนะพี่น้องการใส่ปุ๋ยนี่ มันไม่มีสูตรตายตัวพี่น้องบ่มีสูตรตายตัวว่าต้องใส่ตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะต้องใส่มากเท่านี้นะเอออย่างสมมติใส่สี่หกศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยยูเรียอย่างเงี้ย ต้องใส่เยอะ สัก ยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่แบบเนี้ย แม่นบอกมันก็ไม่ได้นะมันจำกัดไม่ได้พี่น้องอืม เพราะฉะนั้นนะพี่น้องการใส่ปุ๋ยข้าวนี่ พยายามดูที่ต้นข้าวของเราเป็นหลักพี่น้องเออแต่ถ้าจะถามผมว่าให้เอาค่ากลางๆค่ากลางๆใช้ได้ทั่วไปนี่มันประมาณเท่าไหร่ กะ ค่ากลางๆก็เหมือนวิชาการเขาบอกกันแหละพี่น้อง เออ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่นั่นแหละอันนี้คือค่ากลางๆอืมแต่ถามว่ามันใช้ได้ผลดีไหม มันก็อาจจะได้ผลดีสำหรับบางนาและมันก็อาจจะไม่ได้ผลดีสำหรับบางพื้นที่แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่เราอิงวิชาการ พยายามอิงวิชาการได้พี่น้องแต่ไม่ต้องเป๊ะพี่น้องอาจจะใส่มากกว่าวิชาการหรืออาจจะใส่น้อยกว่าวิชาการก็ได้พี่น้อง <coughs> อืม แต่ถ้าจะให้ผมมาจำกัดว่าอย่างสมมติเอา ทำนาหกไร่ ทำนาหกไร่ใส่กี่กระสอบอย่างเนี้ย มันก็พูดยากนะ <laughs> แม่นบอเพราะบางคนทำนาหกไร่ใส่สองกระสอบก็คุ้มแล้วก็ได้ผลผลิตดีแล้วเอาอีกบางคนทำทำหกไร่เหมือนกัน ใส่ห้ากระสอบนู่นถึงจะได้คุ้มแม่นบอ เอออีกบางคนทำนาหกไร่ใส่ปุ๋ยหกกระสอบนู่นถึงจะได้ผลผลิตแม่นบอเพราะฉะนั้นมันมันจำกัดไม่ได้พี่น้องมันจำกัดบ่ได้เราจะไปพูดไปเฉพาะเจาะจงไปก็ไม่ได้พี่น้อง แต่เอาอย่างนี้แล้วกัน การใส่ปุ๋ยข้าวนะผมอยากให้ข้อคิดพี่น้อง ใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลาและถูกความต้องการของมันก็เพียงพอแล้ว เออเหมือนกันที่ผมเออลงไปคลิปก่อนหน้านี้น่ะบอกว่าเด็กน้อยน่ะเด็กน้อยกินซีรีแลก เอ้ยเด็กน้อยกินนมก่อนพอโตขึ้นมาหน่อยกินซีรีแลกพอโตเป็นผู้ใหญ่กินลาบก้อยซอยจุแม่นว่าพอแก่ตัวแล้วอ่ะ ก็กินอาหารพวกอ่อนๆพวกผักพวกปลาพวกนี้แม่นบอเพื่อที่จะให้มันย่อยง่ายแม่นบอต้นข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง พยายามดูช่วงเวลาดูอายุของมันดูความต้องการของมันว่าช่วงรับรวงเนี่ยมันควรจะได้สารอาหารตัวไหน เออแมนบอได้สารอาหารตัวไหนที่ควรจะเหมาะกับมันบ้างช่วงที่มันรับรวงเนี่ยมันสร้างอะไรสร้างเมล็ดแมนบอเราควรจะให้ปุ๋ยตัวไหนและเราควรจะลดปุ๋ยตัวไหน กะเบิ่งหน้างานดีที่สุดพี่น้องดูหน้างานดูต้นข้าวของเราดีที่สุด แล้วก็พยายามดูช่วงเวลาของมันอืมบ่แม่นว่าคือจั่งคนนี่ห้วยคนน้อยก็ให้กินนม โตมาก็ยังให้กินนม เป็นไอ้พอโตขึ้นมาอีก ก็ยังให้กินนมอีก พอไอ้แก่โตไปก็ยังให้กินนมอีก มันก็บ่แม่นแม่นบ่เพราะว่าสารอาหารแต่ละช่วงแต่ละวัยเนี่ยมันก็มีความต้องการมากน้อยแตกต่างกันไปแม่นบ่เออคือจั่งเฮาใหญ่แล้วเด้อเฮาสิให้กินนมแทนข้าวบ่มันก็ไม่ใช่แม่นบ่ล่ะเออก็ก็ดูนะพี่น้องดูหน้างานเป็นหลักเออแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องการใส่ปุ๋ยอ่ะต้องดูที่ต้นทุนของเราด้วยพี่น้องเออต้องดูที่ต้นทุนว่าสมมุติถ้าเราใส่ไปแล้วนี่มันคุ้มทุนไหมมันขาดทุนไหมอย่างสมมุติทำงานเออทำนาหกไร่ บางคนใส่แค่สามกระสอบโอเคเขาบอกว่าคุ้มทุนแล้วเขาบอกถ้าใส่สี่กระสอบห้ากระสอบเข้าไปนี่เขาบอกเขาขาดทุนเออก็ก็แบบนั้นก็ได้ไงพี่น้องแต่สำหรับบางคนบอกว่าโอ้ผมทำนาหกไร่ผมต้องใส่หกกระสอบอืมผลผลิตผมถึงจะได้เยอะและผมก็คิดว่ามันคุ้มทุนเออก็ได้แบบนั้นก็ได้พี่น้องอยู่ที่เราคิดว่าเราคิดว่ามันคุ้มทุนกับที่เราลงทุนไปไหมเออแค่นั้นเองเออพยายามยึดยึดดูว่ายึดโยงดูว่าไอ้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่มันคุ้มทุนไหมหรือมันจะขาดทุนไหมเออแล้วก็ดูว่าความต้องการและช่วงเวลาของต้นข้าวนะมันต้องการไหมแร่ธาตุตัวไหนเออแม่นบ่ควรจะสำคัญในช่วงนี้แม่นบ่พยายามดูตรงนี้ดีกว่าพี่น้องผมไม่อยากจะให้ไปโฟกัสว่าจะต้องใส่กี่กิโลกรัมต่อไร่ดีหรือใส่กี่กระสอบต่อไร่ดีมันมันก็มันพูดยากแบบนั้นนะพี่น้องเอออยากให้โฟกัสในในในจุดที่ว่าช่วงเวลาและก็แร่ธาตุสารอาหารที่สำคัญและสำคัญที่สุดก็คือความคุ้มค่าในการใส่เออความคุ้มทุนในการทำนาแหละพี่น้องบ่แม่นว่าทำนามาโอ้ขาดทุนยับทุกปีทุกปีทุกปีก็ขาดทุนขาดทุนแบบนั้นก็ไม่เอาพี่น้องแบบนั้นก็บ่เอาอืมถึงจะได้ผลผลิตดีก็ตามแต่คุณขาดทุนแบบนั้นก็สูญเปล่าพี่น้องอืมถ้าเฮ็ดนาแล้วขาดทุนไม่ต้องทำพี่น้องทำนาแล้วขาดทุนไม่ต้องทำเพราะการลงทุนการทำธุรกิจทุกอย่างพี่น้องถ้าลงทุนไปแล้วเราจะต้องหวังผลกำไรพี่น้องแม่นบ่ฮะก็เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะเออคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันเออโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ